สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องนะครับ ได้นำรุ่น GA 1100 GB นะครับ มาเซตให้ดูนะครับ ก็อันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนฐานนะครับ อันนี้วิธีการเซตเข็มนะครับ มันจะขึ้นคำว่า S set นะครับ เราก็กดตัวตั้งให้มันเป็นที่ 12 อย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้เดินหน้าและถอยหลังได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ แป๊บนึงนะครับ ครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดครับ ด้านล่างครับ จะเป็นเซตเข็มตัวใหญ่นะครับ เราก็ตั้งมาที่ ให้มันตรงนะครับ 12 นะครับ ครับ ส่วนตัวซับเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ก็ตั้งมาที่ 12 เหมือนกันนะครับ อันนี้คือตัวซับ เข็มทุกอย่างต้องเป็นอยู่ตรงตำแหน่ง 12 นาฬิกาทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ซับ2ก็คือเข็มตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ตรงละ แต่ถ้าไม่ตรงก็กดตั้งที่ผมบอกนะครับ กดตั้ง ตั้งเสร็จ เราก็กดตัวนี้ออกครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำการตั้งตัวดิจิตอลนะครับ แล้วก็ตัวเข็มนะครับ เรากดฝั่งนี้ค้างไว้นะครับ ขึ้นคำ adjust นะครับ ประเทศนะครับ แล้วเราก็มาเซตเวลาครับ เปลี่ยนโหมดตัวนี้ครับ กดตั้งบนหรือล่างนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ที่ผมตั้งก็เป็นเวลา 19:04 น.นะครับ เปลี่ยนโหมด อันนี้ปีพ.ศ.นะครับ เดือนนะครับ เดินหน้าและถอยหลังก็อันไหนใกล้ก็กดตัวนั้นนะครับ อันนี้เดินหน้า อันนี้ถอยหลังนะครับ โอเค อันนี้ไฟนะครับ เราสามารถตั้งไฟได้2แบบนะครับ ตัวนี้ไฟจะค้างประมาณ 2 วินาที อันนี้ 3 วินาทีนะครับ จะเยอะกว่า เสร็จก็กดตัวนี้ครับก็ปล่อยให้เข็มมันตีนะครับ อันนี้ตัวแท้แต่เป็นมือสองนะครับ สายก็จะมีตีตานะครับถ้าเป็นสายแท้ โอเคตอนนี้ก็เวลาตรงหมดนะครับนี่ เวลาตรง WT อันนี้เป็นประเทศนะครับตัวเข็มเล็ก เรากดประเทศให้ ประเทศที่เราต้องการ อันนี้ ถ้าเราตั้งเท่ากันก็จะเป็น BKK แล้วมันก็จะวิ่งครับเดี๋ยวดูว่าเข็มตรงไหมเดี๋ยวผมตั้ง ถ้าเซตตรงเข็มตัวนี้ก็จะตรงกันนะครับเพราะนี้ตั้งเป็นประเทศไทยเหมือนกัน ตรงกันเป๊ะครับ เพราะเราเซตเข็มให้มันอยู่ตำแหน่งเดียวกันละ ตัวนี้ WT นะครับ ตั้งปลุก จับเวลาครับ ตัวนี้ จับถอยหลัง ตัวนี้ตั้งปลุก คอมพาร์ตกดตัวนี้ ดูทิศจะบอกตำแหน่งทิศที่ยืนนะครับ ทิศเหนือตลอด หันไปทางไหนก็จะบอกทิศเหนือตลอด โอเค ครับขอบคุณครับใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ